ท่ามกลางความมืดมิดของคืนเดือนดับ เสียงลมพัดหวีดหวิวผ่านช่องไม้กระดานเก่าคร่ำคร่าของตึบหมอผีท้ายหมู่บ้าน นิดา หญิงสาวผู้ถูกความริษยาครอบงำจิตใจ กำลังนั่งตัวสั่นเทาอยู่เบื้องหน้าชายชราผู้มีแววตาน่ากลัว กลิ่นธูปผสมกลิ่นสาบสางของซากสัตว์ลอยคลุ้งไปทั่วห้อง นิดายื่นห่อผ้าสีขาวที่เปื้อนคราบเลือดจางๆให้กับหมอผี ภายในนั้นบรรจุเส้นผม เศษเล็บ และเศษชายผ้าถุงของศัตรูหัวใจที่เธอต้องการทำลายให้ย่อยยับ หมอผีแสยะยิ้ม เผยให้เห็นฟันดำเขรอะ ก่อนจะเริ่มนำดินเจ็ดป่าช้าและขี้ผึ้งปิดหน้าศพมานวดผสมกันอย่างช้าๆ ภายใต้แสงเทียนวูบวาบ เขาบรรจงปั้นก้อนดินนั้นจนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างคล้ายมนุษย์ การทำพิธีฝังรูปฝังรอยเริ่มต้นขึ้นแล้ว หุ่นปั้นตัวเล็กถูกพันธนาการด้วยด้ายสายสิญจน์สีแดงฉาน ราวกับเส้นเลือดที่ปูดโปนออกมา หมอผีเริ่มบริกรรมคาถาด้วยภาษาเขมรโบราณที่ฟังไม่ได้ศัพท์ เสียงสวดทุ้มต่ำดังก้องกังวาน สลับกับเสียงหัวเราะในลำคอ บรรยากาศรอบตัวเริ่มเย็นยะเยือกจนขนลุกชัน เงาตะคุ่มที่ผนังดูเหมือนจะขยับเคลื่อนไหวได้เอง หุ่นขี้ผึ้งในมือหมอผีเริ่มสั่นระริก ราวกับมีชีวิต วิญญาณร้ายกำลังถูกเรียกให้มาสถิต เพื่อเป็นตัวแทนรับความเจ็บปวดแทนเหยื่อ จากนั้นหมอผีหยิบเข็มเล่มยาวที่ขึ้นสนิมกรังส่งให้นิดา แววตาของเขาไร้ซึ่งความเมตตา เจ้าอยากให้มันเจ็บปวดที่ตรงไหน จงแทงลงไป เขาขู่ตะคอก นิดารับเข็มมาด้วยมือที่สั่นเทา แต่ความแค้นผลักดันให้เธอตัดสินใจ เธอกำเข็มแน่นแล้วปักลงไปที่หน้าอกข้างซ้ายของหุ่นปั้นอย่างแรง ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องโหยหวนดังแว่วมาตามสายลม ราวกับเสียงของศัตรูที่กำลังดิ้นทุรนทุรายเจียนตาย แต่ทว่าสิ่งที่นิดาไม่รู้คือ มนต์ดำนั้นมีข้อแลกเปลี่ยนเสมอ เมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน ความเจ็บปวดรวดร้าวแล่นพล่านเข้าสู่หัวใจของเธอเอง เธอล้มลงกองกับพื้น หายใจติดขัดเหมือนมีเข็มพันเล่มทิ่มแทงในอก เมื่อเธอเงยหน้ามองกระจก เงาสะท้อนนั้นไม่ใช่ใบหน้าของเธออีกต่อไป แต่มันกลับกลายเป็นใบหน้าของหุ่นปั้นดินตัวนั้น ที่กำลังยิ้มเยาะด้วยความสะใจ